อยากได้บ้านก็ต้องฟังค่ะ ถ้าไม่อยากเสียบ้านก็ยิ่งต้องรู้นะคะ 6 ข้อสำคัญการครอบครองปรปักษ์ค่ะ จากประเด็นดังในโซเชียลนะคะ ในตอนนี้ที่หลายคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ย แค่ขนของเข้าไปแล้วอยู่ให้ครบ 10 ปีเนี่ย ก็ได้บ้านของเขามาครอบครองแล้ว เอาจริงดิคุณผู้ชมมันทำแบบนี้ได้ไหม กรณีที่มีเจ้าของบ้านรายหนึ่งค่ะ ที่เป็นเรื่องพิพาทกันตอนนี้นะคะ กับการครอบครองปรปักษ์ค่ะ โดยบ้านดังกล่าวนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าขาดการดูแลเนี่ยแหละค่ะ จนทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยเขาเข้ามาครอบครองปรับปรุงแล้วก็อยู่อาศัย โดยอ้างว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์ค่ะทำให้มีการฟ้องร้องกันอยู่ในกระบวนการของศาลนะคะ ก็ต้องบอกว่าการครอบครองปรปักษ์นี้นะคะ เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดข้อพิพาทกันบ่อยครั้งค่ะ ไม่ใช่แค่เคสนี้เคสเดียวนะคะ และเราทุกคนเนี่ยก็ควรจะต้องรู้เอาไว้ค่ะ เพื่อจะได้ไม่ทำผิดกฎหมายนะคะ เรื่องนี้เนี่ยคนที่อยากได้บ้านคนอื่นต้องฟัง และคนที่ไม่อยากเสียบ้านไปก็ยิ่งต้องฟังค่ะ โดยการครอบครองปรปักษ์นั้นนะคะ ถือเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ที่มักจะก่อให้เกิดข้อพิพาทเสมอๆ และการครอบครองปรปักษ์นั้นมีหลักการอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าพูดถึงกฎหมายของการครอบครองปรปักษ์เนี่ยค่ะ มันเป็นกฎหมายที่เก่าแก่มากเลยนะ มีมาตั้งแต่สมัยยุคโรมันนู่นเลย แต่ทีนี้มันก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะ เรามาเล่าย่อๆนะคะ มาจนถึงยุคนี้ดีกว่า ว่าการครอบครองปรปักษ์นั้น กลายไปเป็นกฎหมายที่มันเป็นช่องว่างที่ดันไปส่งเสริมให้คนไปใช้ประโยชน์ในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เพื่อจะได้ไม่ปล่อยให้อสังหาริมทรัพย์นั้นนะคะ รกร้างไม่ดูแลนะคะ มิเช่นนั้นนะคะ ก็จะมีผู้ฉวยโอกาสค่ะ เข้าไปใช้ประโยชน์ในอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ได้กรรมสิทธิ์นั้นไปเลย เข้าใจกันง่ายๆก็คือเนี่ยเป็นการแย่งกรรมสิทธิ์นั่นแหละค่ะ โดยการครอบครองมีได้ทั้งอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็คือทรัพย์ที่มันเคลื่อนที่ไม่ได้แบบบ้านแล้วก็ที่ดินอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ อย่างพวกรถยนต์ทองคำเป็นต้นค่ะ แต่ว่าเราเอาประเด็นที่เป็นเรื่องเป็นราวกันก่อนนะคะ ก็คือการครอบครองปรปักษ์อสังหาริมทรัพย์ค่ะ หลักเกณฑ์เนี่ยเขากำหนดเอาไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 มีดังนี้ค่ะ คือข้อ 1 ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของผู้อื่นนะคะ โดยข้อ 2 นะคะ โดยสงบแล้วก็เปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ ส่วนข้อ 3 ค่ะ ได้ครอบครองติดต่อกันมาแล้วเป็นระยะเวลา 10 ปี หรือ 5 ปีสำหรับสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่ว่าก็อาจจะแย่งการครอบครองกันได้ค่ะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1375 นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายรับรองให้สามารถยื่นคำร้อง หรือคำฟ้องขอให้ศาลสั่งให้ได้กรรมสิทธิ์ได้แบบครอบครองปรปักษ์ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ การครอบครองปรปักษ์นั้นจะต้องเป็นการครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นนะคะ ทรัพย์ของตนเองเนี่ยไม่สามารถจะอ้างว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์ได้ อันนี้น่าจะพอทราบกันทุกคนแล้วนะคะ ส่วนข้อ 3 ก็คือ ผู้ครอบครองไม่จำเป็นจะต้องทราบค่ะว่าทรัพย์อันเนี้ยมันเป็นของใครนะไม่ต้องทราบว่าทรัพย์อันนี้มันเป็นของผู้อื่นก็ได้ อาจจะเข้าใจว่าเป็นของตนเองก็ได้นะคะ ข้อ 4 การครอบครองปรปักษ์ต้องเป็นการครอบครองด้วยเจตนาจะเป็นเจ้าของก็คือต้องใช้สอยทรัพย์นั้นอย่างเดียวกันเลยกับเจ้าของกรรมสิทธิ์นะคะ แล้วก็ขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นเข้ามายุ่งกับทรัพย์นั้นด้วย แล้วก็ต้องไม่เป็นการครอบครองโดยอาศัยสิทธิ์ หรือยอมรับสิทธิ์ของบุคคลอื่นค่ะ อาทิเช่นค่ะ การที่ผู้ซื้อเนี่ยครอบครองที่ดินตามสัญญาซื้อขาย อันนี้ถือว่าเป็นการครอบครองแทนผู้ขายนะคะ จนกว่าจะโอนกรรมสิทธิ์ ไม่ได้กรรมสิทธิ์โดยครอบครองปรปักษ์ค่ะ ส่วนการที่ทายาทคนหนึ่งนะคะ ไปครอบครองที่ดินมรดกทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นการครอบครองแทนทายาททุกคนค่ะ ต้องมีการบอกกล่าวกับทายาทคนอื่นๆด้วยนะ ว่าเจตนาจะยึดเอาอันเนี้ยเป็นของตัวเองนะคะ นี่คือการเริ่มต้นของการครอบครองปรปักษ์ได้ค่ะ แต่ข้อควรรู้นะคะก็คือถ้าหากว่าเราไปครอบครองที่ดินนั้น โดยที่เจ้าของที่ดินเขาก็อนุญาต เขาก็บอกว่าอ้าวอยู่ไปเถอะแบบนี้นะคะ ไม่ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์นะคะ แต่ในกรณีที่มีเจ้าของรวมคนหนึ่งนะคะ ครอบครองที่ดิน ก็ถือว่าครอบครองแทนเจ้าของคนอื่นๆไปด้วยค่ะ ข้อ 5 นะคะ ถ้ามีการโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ อันนี้เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะคะ เรียกว่าอยู่ๆเนี่ยมีเจ้าของใหม่เกิดขึ้นแล้ว มีเจ้าของใหม่เกิดขึ้นด้วยการโอนกรรมสิทธิ์ โดยเกิดขึ้นระหว่างการครอบครองปรปักษ์เนี้ยยังไม่ครบ 10 ปี ทีนี้เจ้าของใหม่คนนี้ค่ะ เขาก็มาโดยสุจริตด้วย เสียค่าตอบแทนตามกฎหมายด้วย ก็มีผลทำให้การครอบครองปรปักษ์ก่อนหน้านี้เป็นโมฆะไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะมาแบบ 9 ปีครึ่งแล้วหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าอยู่ๆเนี่ย เจ้าของใหม่เขาโผล่ขึ้นมาด้วยการโอนกรรมสิทธิ์แล้วนะคะ เขาเสียเงินตามกฎหมายเนี่ยถือว่าคนที่จะเข้าไปครอบครองปรปักษ์เนี่ยไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะ แล้วสมมติค่ะว่าเจ้าของคนใหม่เนี่ยได้รับโอนสิทธิ์ถูกต้องและเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าดันไม่ยอมมาดูแลอีก อันนี้ก็ต้องเริ่มนับระยะเวลาครอบครองใหม่ณจุดที่มีเจ้าของใหม่เกิดขึ้นค่ะ ข้อ 6 ค่ะ ต้องเป็นการครอบครองโดยสงบค่ะ เช่นไม่ได้ถูกฟ้องคดี แล้วก็ต้องเปิดเผยนะคะ คือไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ แต่แสดงออกต่อบุคคลทั่วไปโดยเปิดเผยได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการครอบครองปรปักษ์เท่านั้นนะคะหากจะว่าการถึงรายละเอียดจริงๆแล้วอาจจะถึงกับต้องเขียนเป็นตัวหนังสือขึ้นมาเป็นเล่มเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าการครอบครองปรปักษ์นั้นมันเป็นกฎหมายที่มีมานานแล้วนะคะแล้วก็มีข้อปลีกย่อยอะไรพวกนี้มากมายเลยทีเดียวคำพิพากษาศาลฎีกาก็มีอยู่อีกมากมายแล้วก็มีแง่มุมให้ศึกษาอย่างหลากหลายด้วยค่ะ